มานั่งทำอะไรครับมานั่ง มานั่งเป่าจิ้งหรีดเหรอปั่นจิ้งหรีด หรือนั่งรอคุยโทรศัพท์อยู่ครับ เอาแหลกแหลก ไอ้นี่มันปืนนี่นั่นนี่หว่าปืนที่ผมไม่ชอบอะทำไมมีคำว่าศูนย์สามอยู่ข้างบนด้วยใบหัวเหรอคงไม่ใช่หรือมั้งโอเค ดูดูดูโอ๊ยจะอาจจะอันนี้พวกมันนี่หว่าเปิด stealth ได้ปะ ไอ้เห็นได้ไงว่าจะมา stealth เพื่อนแม่งยิง อีบ้ายิงทำไมโอ้โหสาววิ่งจะไป stealth และข้างบนนี่คืออะไรครับแฟลชเหรอ มีใช้แฟลชแล้วเหรอตอนนี้ลองดิเผื่อเป็นแฟลชครับ แฟลชครับเป็นแฟลช แฟลชก็สุดยอดไปดี โอเคครับ แล้วเพื่อนมันยิงอะไรตรงนั้นวะฮะ เฮ้ยเป็นหวัดอีกครับชีวิต โอเคมาตรงนี้ครับค่อยๆไม่มีหนึ่งตัวรู้ได้ไงรู้ได้ไงฮะ โอเค ไปครับ ต้องโดดลงเหรอโดดลงก็โดดลง โอเค ไปไปไป go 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 รู้สึกว่าจะ มีอยู่นู่นหนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งตัว ไม่ใช่หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งตัวตายไม่ไม่ตาย นี่หนึ่งตัวไม่ใช่โอ้โหไม่ไม่ได้หนึ่งตัวแล้วครับ มาเยอะกันนะแม่งมา ทำไมแม่งมาเรื่อยๆวะโอเค อ้าวแหลก โอเคครับ มาในป่านี่นึกถึงนึกถึงนึกถึงประโยคบอกเล่าเลยครับนึกถึงประโยคคำถามเลยครับ กระดานอะไรอยู่ในป่านะครับคงรู้กันดีนะครับกระดานทาฟอนนะครับอย่าอย่าย้อนนะย้อนนี่เกิดเรื่องครับ โอเคอยู่ตรงไหนวะอ้าว หมดแล้วบอก อย่างนี้ว่าอย่างเอ้ยเอ้ยปืนปืนปืนเก็บ สุดยอดเอานี่แหละครับยิงอยู่ได้ลำ มันรำคาญ ตายไหมไม่ตายไม่อ่ะตายแล้วนี่วะตายปะวะ ตายดิมันต้องตาย อุ้ยแหลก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  โอเคครับตอนนี้อยู่ในน้ำ อุ้ยยิงในน้ำน้ำกระจายด้วยอยู่ฝั่งนี้จะเอ๋อุ้ยกระสุนหมดก่อนไม่ได้สังเกตอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน ข้างบนทำไมข้างบนข้างบนมันเยอะ อุ้ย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 ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ แล้วก็อยู่ข้างข้างหนึ่งตัวโอเค ยิงไหนวะแล้วเพื่อนไปไหนแล้ววะโอเคเพื่อนมายิงอยู่นี่ครับ โอเคครับ ตรงนี้หนึ่งตัวมันไม่ยากอ้าว หดหัวไปอีก หด หดหัวหดหัว save วิ่งแล้วไป save วิ่งเราก็ต้องจะวิ่งสักหน่อย ระเบิดเนี่ยจะเอาไว้ทำไมเอ๊ะถังระเบิด <laughs> ถังน้ำมันจะเอาไว้ทำไมจะบอกว่าถังน้ำมันเนี่ยฮะโอเคตรงนี้ โอเคมีคน เออจะจะจะอะ มีคนบอกว่า ผม <laughs> ผมไปลุยแล้วก็ตายก่อนเพื่อนตลอดครับโอเคตอนนี้ผมจะไม่ลุยก่อนนะครับอุ้ย snipe แต่ตอนนี้ต้องยิง snipe แล้วครับ ผมจะไม่ลุยแล้ว <laughs> เพราะมันจริงครับมันลุยแล้วแบบ ทำไมต้องเด็ดก่อนเพื่อนตลอดเดี๋ยวมี snipe เล็งมาตรงนู้นหนึ่งตัว ยิงเคลียร์ snipe โอ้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 ไม่ตายด้วยนะ เนี่ยครับระเบิดระเบิดถอยถอยถอย โอเค เพื่อนเคลียร์ snipe ดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ มามาไม่ไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยครับ ตรงนี้ snipe ส่องเหรอส่องทำเพื่ออะไรครับ save วิ่งแล้วไป อ่ะ ลืมเจ็บเหรอ คือตายแล้วแม่งเพิ่งลุกมาสงสัยจะลืมเจ็บครับเฮ้ย sniper sniper ขอนั่งก่อนเลยครับ เทคแท็กได้ปะ แท็กไม่ได้ครับรู้สึกว่า ข้างบน โอเค ขอข้างบนก่อน ข้างบนโอเคครับ พอยิงข้างบนแล้วแม่งค้างเลยวะ ตรงไหนวะ ตรงไหนอีกบ่ ตรงนี้มีไหม นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ฮะ ทำอะไร headshot อีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ อีกหนึ่งตัวอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน เอ้าไม่มีเอ้า อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ เนียบเนียบเนียบมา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  มาออกมา โหอุ๊ยไม่โดนไม่โดน มามา โอเคครับ รู้สึกว่าจะถือปืนได้ปะเราขอเปลี่ยนทิ้งปืนนี่แล้วกันเอ้ยไม่เอาไม่เอา ทิ้ง snipe นี่แหละโอเคครับ เปลี่ยนดิเอ้ย อ้าวกำปืนหาย โอ้ my god สงสัยต้องยิง support เพื่อนแล้วครับ เพราะปืนแม่งมันหายโอเค ใช้ snipe นี่แหละครับ เราต้องปกป้องเพื่อนนะครับ ยิงเหรออุ้ยยิงทำมงทำไมแฮะตรงไหนอีกหนึ่งตัวอุ้ยแหลก อ้าวกำ ไม่ต้องปกป้องแล้ว เพื่อนไปไหนต่อมันลงมานั่ง นั่งทำหาอะไรเนี่ยเพื่อน เพื่อนมันโดนยิงอยู่เนี่ยฮะ มันนั่ง ค้าง มันนั่งแบบไม่ นั่งแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะกำโอ้ โอเคครับไปก็ไปครับ ไปจะไปแม่งไม่ไปพอเราไปแม่งไป โอ เคเราจะบ่นไม่ได้นะครับเราจะต้องตาม โอ้ยจะจะเอาไอ้ปืนปืนผมไม่มี โอเคครับ เครื่องเครื่องแม่งเกิดค้างนิดหน่อย ไม่นิดแหละ แม่งค้างอีกแยะ ค้างค้างบ่อยจัง ฮะฮะฮะ ฮะอุ้ยระเบิดระเบิด เอาไปกิน เอาไปกิน กลับไปไม่ต้องการ อืม ระเบิดระเบิดเด้ โอเคโอ้โหหน้าแดงครับทำไมมันแหลกวะ โอเคผมขอปืนสไนเอาทิ้งไปเลยเนี่ย เอาปืนหายไปไหนหมดวะนี่ไง เอ้า แล้วมัน เอาแหลกแหลกนี่ไงนี่ไง มามาขอ โอเคครับ แม่งแหลกใช้ได้อะดูดิ ทำไม โคตรแหลกอะทำไมมันแหลกอย่างนี้ครับอยากรู้จริง โอเคไอ้ตรงนี้เพื่อนเราใช่ปะโอเคเพื่อนเราครับไป
Guys, check your butts for leeches. Nice to see you too.
เออ
Popovich. Anderson.
ฉันเห็นคุณว่าเราต้องไปตรวจสอบ
And I'll take this one. Roger that.
อะไรวะ left to the โอเคไปกันได้แล้ว โอเค Ready you single โอเคครับ go to เดดดาว อ้าวไปไปฝั่งนู้นนี่วะ โอ้เราก็ไม่รู้ครับคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ โอเค กดอืมอัดหน้าแล้วก็ หุยค้าง มันยิงอยู่ไหนวะ แล้วนี่มันคืออะไรยิงได้บอกยิงได้นี่วะ
Same here.
โอเค
Trying to trick us?
โอเคครับไม่มีอะไร
We were supposed to see these dummies through the window?
เฮ้ยมันมีทางตรงนี้ไปได้อะ
We regroup at the town square,
โอเคครับ
figure this out.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอเคครับมันให้ไปตรงนี้เราก็ไปครับ ตามที่มันบอก โอ เค แหลกไม่ใช่ปัญหาครับแต่แม่งเป็นปัญหาแล้วเนี่ย
Every year,
วิแหลกมาก
five or six
อู้อุ้ย
It's pretty small.
วิแหลกไม่รู้เรื่องครับ โอเค เซฟที โอ้โอ้โอ้ย ฮะ ทำไมมันแหลกยังแหลกก็ต้องระบายไอ้พวกบ้านี่แฟดมีไว้ทำไมเนี่ยฮะ แฟดใช้ไม่ดีเนี่ย โอ้ โอ้ยแม่งสวนกลับระเบิดไอ้บ้าออก อือหือ นี่แน่แสบตาอยู่เหรอแสบตายเฉยครับ มีแสบตาแสบตา เอาหลบหลบ หลบบ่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 อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก แหลกแหลกโคตร ในที่นี้เราไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรครับ นอกจากคำว่าแหลก เดี๋ยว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 โอเค ยิงมันเข้าไป หายแหลกแล้วนะ หายแหลกจนพอใจแล้วนะฮะ ฮะ โอเคครับ ไปต่อ เออยิงมัน ยังไม่หมด ยังไม่หมดแน่นอนครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเละ อื้อหือ เยอะ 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 มีคนบอกว่ากดวิ่งแล้วกดนั่งมันจะสไลด์ใช่ปะอุ้ยใช่ด้วย เอ้ย เดี๋ยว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  ระเบิด ปึ้มแน่ อือหือ วิ่งมาหาระเบิด โอเคครับ มีตรงนี้หนึ่งตัว อยู่ไหน อ้าว ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ตายซะงั้น โอเคครับ ไป go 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 ไอ้ติด โอเค ฮึบ เฮ้ย มีกล่องระเบิด
Okay, I know this.
โอเค
I- I've seen this somewhere.
อันนี้ปืนอะไรวะ
Earthquakes, a deserted village, mannequins.
ออโต้แม็ก ออโต้แม็ก
Right.
ไม่เอาครับ ออตเนี้ย ชอบปืนนี้มากที่สุด ละ
Another one? Time to get to cover!
โอเค มันเยอะจัง อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะ ที่เขาเรียกว่าที่ฝึกยิงวะ เพราะมันมีหุ่นอยู่ครับ มันเป็นหุ่นไม้ไผ่ โอ้ย ปืนลอย ตรงนี้หนึ่ง โอเค เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ ยิงวิดไฟ ไอ้บ้า มายิงวิดฟงวิดไฟอะไรตรงนี้ฮะ อินดาว อุ้ย อุ้ย รถ รถ มีรถมา อุ้ย เยอะ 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 อุ้ย อุ้ย ระเบิด หลบ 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 ไม่ระเบิดวะ โอเค ระเบิดแล้วนะ โอ้ โดนวิไฟลงขอลองปืนนี้หน่อยละกันนะครับ เผื่อแม่งดี
Seen this somewhere.
โอเค เมื่อกี้โดนหัวปีชัดๆเลยอ่ะ
Earthquakes, a deserted village, mannequins.
จ่อมาตรงนี้เลยอ่ะ โอเคครับ ไป
Familiar. It's like... Another one?
โอเค
Time to get to cover!
หาที่ cover แล้วไม่มีเวลาแล้ว โอเค เฮ้ย ปืนนี้มันดีจริงครับ ดีจริงอะไรจริง เรื่องปิงเยิง โอเค ตรงนี้ มาทำไม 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 มันยิงมิสไซล์ไปแล้ว โอเค ข้างบน ข้างบน โอ้แต่ตอน reload นี่แม่งเปลี่ยนแม็กโคตรนานเลย นะ นะ ยิงอยู่ได้ เอาแฟลชไปกินหน่อยไหม โอเค มีรถมันมา อุ้ย อุ้ย ระเบิด รถระเบิด แม่งทั้งคันนั่นแหละ ไม่ต้อง ข้างบน ข้างบน ไม่ต้องมง ไม่ต้องมาแล้ว อุ้ย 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 โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ไม่โดนเลย ไม่มีความโดนอะไรเลยนะ เดินมาทำไม อุ๊ย หน้าแดง หน้าแดง เขิน เขิน เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนก็ยังยิงอยู่ เราก็ต้องยิงช่วยเพื่อน โอเค ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้ย มันดีจังวะ ยิงไม่โดนเลยเนี่ย ยิงไม่โดนเลย โอเค ยิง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  โอเคครับ อ้าว ระเบิดเฉย ชีส ว่ามัน เฮ้ย ระเบิด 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 ปากลับ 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 ไอ้บ้า เอ้า อี อื้อหือ โอ้ โดนต่อย เออ อย่า
Secure the area. Be sure there are no enemy reinforcements inbound. Two of the American soldiers escaped. Form a search team. And find them. Yes, I did that already. Wow, I guess you are a fucking genius, eh? Know that you have failed. We have deployed a nuclear weapon, and it will reach American soil before you regain consciousness.
เออ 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 จบ mission เลยครับ เล่นไป สิบเอ็ด นาทีเนี่ยครับ แล้วก็อีก mission หนึ่งจะเล่นต่อดีกว่าไหม เล่นต่อไหม ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวก็อีก mission หนึ่งก็สุดท้ายแล้ว mission ที่สิบสามก็เอาไว้เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you again ครับ บ๊ายบาย